สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำอะไรอยู่ในกระเป๋าอุปกรณ์การเรียนของพี่สาวเราชื่อเดียนะครับเรามาดูกันนะว่า จะมีอะไรบ้าง <laughs> งานน่ารัก ไปดูกันเลยครับ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับ ดีไลน์แล้วนะคะใน channel D N P channal Kiss นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาทำเป็นอะไรอยู่ในกระเป๋าอุปกรณ์การเรียนเราเนาะอย่างที่บอกไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าอุปกรณ์การเรียนของเรา อันนี้เพื่อนเราให้นะ โฟกัสยังเอ่ย แมวหลีกไปแล้ว แมวมันมา ทำไงดีดูสิแมวมันขึ้นมา ช่างมัน โอเคค่ะก็มาเปิดกันเลย โอ๊ยมันเกะกะ โอเคค่ะจริงๆเราจะรีวิว สองอันแต่ว่า พอดีว่าเมื่อกี้เราอัดไปแล้วนะคะสองอันแล้วมันอัดไม่เต็มก็เลยว่าจะอัดอันเดียวแล้วก็อันนี้จะทำคลิปแยกอีกทีเนาะ ก็เรามาดูนะคะ กันว่าด้านในมีอะไรบ้าง โอเค นี่ก็มีประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น ยางลบคัพเค้กนะคะ อ่ะเขาอาจจะทำเองเนาะ นี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ต่อไปก็จะเป็น ลิควิดนะคะหรือว่าลิควิดอะไรพวกนี้แหละ เราพูดไม่ถูกเนาะ กอเพนของคอเพนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นยางลบ ดำ ต่อไปก็จะเป็นไฮไลท์ จิ๋วสองสี สีเหลืองกับสีเขียว ต่อไปก็จะเป็นลูกแม็กซึ่งมันเน่ามาก ต่อไป ก็จะเป็นเอ่อ นั่นแหละมีปากกานะคะมันจะเป็นสีเขียวนะ มันจะเป็นสีเขียวไม่ใช่สีดำดูตรงนี้อาจจะเป็นสีดำ แต่เราเขียนดู มันเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ได้มาใหม่นะคะโปรโมทใหม่ อุ๊ย กล้องตกก็ต้องขออนุญาตด้วยนะขอโทษนะคะไม่ใช่ขออนุญาตอันนี้ก็จะเป็นได้มาใหม่หมดเลยนะ คัพเค้กก็ได้มาใหม่นะคะนี่ มาดูกันต่อไปกันเลย กันเลย มีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วย ต่อไปก็จะเป็น กบเราแกะ หรือว่าแพะเนี่ยแหละ ต่อไปก็จะเป็นปากกาสามสี เอ้ยไม่ใช่สามสี ปากกาหลายสีนะคะหกสี ต่อไป ยางลบแคนดี้ สองอัน โปรโมทใหม่เหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นปากกา เมจิกเป็นของบลาลา ซึ่งเราอ่านไม่ออก กลับด้านสิ สมิเกิลนะคะ อ่านออกแล้ว สมิเกิลใช่ไหม ต้องตกบ่อยมากอะทำไมอะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นไฮไลท์สีส้มนะคะ ต่อไปก็จะเป็น เมจิกเป็นของเอ่อ อ่านไม่ออก ไม่รู้ เป็นของอ่านไม่ออกหมดเลย นี่ก็ปากกาลายสีอีกอันนึง อันนี้เป็น อะไรไม่รู้ ต่อไปก็จะเป็นดินสอ ดินสอ โอ้ยตกไปอะปากกา ปากกาน้ำเงิน ปากกาน้ำ ปากกา น้ำเงิน ปากกาดำ โอเคจะหมดแล้ว คลิปเร็วหน่อยนะคะ ดินสอยังไม่ได้แบบใช้เลย ดินสออีกแท่งหนึ่ง ก็ปากกาต่างๆ ได้ ค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ ถ้า ต่อไปก็จะเป็นดินสอ ต่อไปก็จะเป็น ยางลบ ต่อไปก็จะเป็นดินสอ หมดแล้ว โอเค สำหรับวิดีโอนี้ ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าจะชอบ คลิปของพี่ผมนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย อ้าวหันหน้าหนีแล้ว บ๊ายบายค่ะ